หนูอุ้มจกปูนได้บ้าง
อุ้มจกปูนไม่ได้
งั้นอุ้มไปทำอย่างอื่นได้ไหมเขาไม่อยู่
อุ้มไปทำอย่างอื่นได้ไหมได้
อุ้มไปทำอย่างอื่นได้บ้าง
เราเฟยจะไปไหนอะ
ไปบ้านไมเคิล
บ้านไมเคิล
ใช่
ได้ นี่ไปกินบนที่นอนต่อนี่ไงถูกปะล่ะ
กินบนที่นอน
ใช่กินบนที่นอน กรุบกริบกรุบกริบ
ลงมาเลย
ใครลงอ่ะ
แล้วหนูจะกลับยังไง พี่จะทิ้งหนูไว้ตรงนี้ไม่ได้
ก็ ไม่ก็ เสร็จแล้วก็โทรมาบอกพี่พี่มารับ
ไม่หนูกลัว
กลัวอะไรไม่กลัวกลัวตรงไหน
หนูกลัวหนูไม่เคย ต้องทำให้เขาสลบก่อนบ้าง
อ๋อคือเฟยจะทำให้เขาสลบก่อนใช่ไหม
เราไง
เฟยจะเอาไงอ่ะเฟยจะเอาแบบไหนอ่ะ ทำให้เขารู้สึกตัวเองหรือว่ายังไงอ่ะ
ทำยังไงก็ได้ให้เขาเป็นของหนูคนเดียว
เขารู้อ่ะ
ก็เคยดูหนังโป๊อยู่
โอ้หนังโป๊เขาผู้ใหญ่เลยนะเฟย
เคยดูหนังโป๊เขาก็ทำขึ้นขึ้นลงลง
ไม่ได้
แล้วป้าจะว่าบ้าง
ถ้าป้ารู้อ่ะป้าด่าเข้าใจเปล่า
ป้าไม่รู้หรอก
ก็
ป้าจะรู้ได้ไง
ถ้าฟรีท้องป่องไม่ไรอ่ะป้ารู้แน่นอน ไปขึ้นรถ
อย่าไปบอกป้านะว่ามาที่นี่
กัด
ซิกันนะ
ตำรวจ 11หมอ16
AFK
ร้อนนะ
บรรยากาศอยากนอนใต้ท้องรถจังเลย
ไอ้เวอร์
ดูเสียงดังด้วยดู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 
เฟย์หมวกนั้นสวยใช่ป่ะเฟย์
เฮียเริ่ม
สวยแต่ว่าประเทศเราไม่มี
มีรอลี
โอ้โห พาหนูไปใส่หน่อย
แต่ของผู้ชายหายากมากเลยอ่ะ
ไปเลย
หนูอุ้มจกปูนได้บ้าง
อุ้มจกปูนไม่ได้
งั้นอุ้มไปทำอย่างอื่นได้ไหมเขาไม่อยู่
อุ้มไปทำอย่างอื่นได้ไหมได้
อุ้มไปทำอย่างอื่นได้บ้าง
เราเฟยจะไปไหนอะ
ไปบ้านไมเคิล
บ้านไมเคิล
ใช่
ได้
แล้วที่เขาไม่อยู่
อ๋อคืนนี้คือแบบว่าวางยานอนหลับเขาเลยใช่ไหม
ดีไหมอะพี่รู้คะ
มีไหมหรอต้องแวะซื้อดิ
ใช่ แล้วหนูก็ขืนใจเขาเลยเขาจะได้เป็นของหนูคนเดียวไงหนูเคยดูในละครอ่ะใช่
ใช่หรอ ได้งั้นเดี๋ยวพี่พาไปส่งพี่ไม่มีเลยอ่ะพี่ไม่ได้พกไว้เลยอ่ะช่วงเนี้ย
ดีไหม แล้ ย
แต่เขาไม่รู้หรอกเขาจะหลับลึกอยู่เนี่ย
หายดับเลย
ต้องใช้ด้วย
ถูกปะล่ะ เฮ้ยไม่ต้องใช้หรอกไอ้นี่มันปลุกไม่ค่อยตื่นหรอก
สงสัย airdrop นี่เดินไม่ได้เลยมั้งเนี่ยถ้าเกิดมี
ปลุกไม่
ลองดู
airdrop อะ
ตื่น
ใช่หลับลึกอะหลับ
โคตรหน่วง
มัน
ลึกอะ
อะตอนเนี้ย
เขาไม่เอาข้าวมากิน
ใช่หรอ นี่ไงไปกินบนที่นอนต่อนี่ไงถูกปะล่ะ
ใช่ กินบนที่นอน
ใช่กินบนที่นอน กรุบกริบกรุบกริบ
ลงมาเลย
ใครลงอ่ะ
แล้วหนูจะกลับยังไง พี่จะทิ้งหนูไว้ตรงนี้ไม่ได้
ก็ ไม่ก็ เสร็จแล้วก็โทรมาบอกพี่พี่มารับ
ไม่หนูกลัว
กลัวอะไรไม่กลัวกลัวตรงไหน
หนูกลัวหนูไม่เคย
ใช่หรอ
ใช่
อย่าอยู่เป็นเพื่อนไปไป
อันนี้บ้านพี่เหรอ
เอาบ้านเหรอเปล่าบ้านของใครวะเอ้าผิดที่บ้านใครวะเนี่ย
อันนี้บ้านใคร
มันมีทางมันมีบันไดตรงไหนวะ บันไดอะ
มันอยู่ข้างนอกตรงนี้บันได
ทางไหนวะ อ๋อแต่ว่าเฟยเคยมาโอเคไปนำ นี่เหรอทางเดินไม่เหรอ
เราก็เคยมาด้วยกันไม่ใช่
เว้ยเว้ยเว้ยมั่วละ
แล้วตอนนั้นไงที่เราไปทำ TikTok ที่มีคุกกี้ด้วย
ไหนห้องไหนห้องไหน ห้องไหนห้องไหนเฟยจะเอาห้องไหน
ดูห้องแบบ
อุ้ยห้องโคตรสลัว
ห้องนี้มันมืด มันมืดห้องนี้
เฮ้ย ไม่ลองไม่รู้
มันมืดไปบ้านหนูมองไม่เห็นหน้าเขา
หืม
ไม่เอา ในห้องนี้
ไหนห้องเนี้ย หุย
เนาะห้องนี้ดีไหม
โคตรสว่างโคตรสว่าง โคตรสว่างฟรี
ไม่แต่ถ้าหนูปล่อยเขาเขาก็ยืน
นั่นแหละดิ
ไม่งั้นพี่ต้องแทงเขา
ไม่ พี่แทงไม่ได้ เดี๋ยวเขาตื่น
ฮะ
ถ้าแทงเขาเดี๋ยวเขาตื่น
ต้องทำให้เขาสลบก่อนบ้า
อ๋อคือเฟยจะทำให้เขาสลบก่อนใช่ไหม
เราไง
เฟยจะเอาไงอ่ะเฟยจะเอาแบบไหนอ่ะ ทำให้เขารู้สึกตัวเองหรือว่ายังไงอ่ะ
ทำยังไงก็ได้ให้เขาเป็นของหนูคนเดียว
ของเฟยคนเดียวเลยเหรอ
เก็บรถได้เปล่า
ใช่
ได้พี่ไม่ได้เขาเก็บไม่ได้
แล้วไงต่อพี่ต้องจัดการ
ดิเอาขึ้นเตียงเลย แล้วเฟยก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเอา
ขึ้นเตียงเลยเหรอ
ใช่ขึ้นเตียงเลย
ถ้าหนูปล่อยเขาตัวเขาเด้งขึ้นนะ
เออนั่นดิเอาไงอ่ะ เอาให้เขาสลบก่อนไหมอ่ะ
มีปากหลามบ้า
พี่มีปักหลามเลยพี่มีแต่ไม้เดี๋ยวตีให้เขาสลบก่อนปะล่ะ
แล้วเขาก็ว่าหนูแน่เลยถ้าเขาสลบ
ไม่แล้วตอนนี้เฟย์อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ16
16มันยังไม่มีไม่ได้เฟย์
ฮะ
แล้วถ้าป้าเฟย์รู้อะ
ก็เคยดูหนังโป๊อยู่
โอ้หนังโป๊เขาผู้ใหญ่แล้วเฟย์
เคยดูหนังโป๊เขาก็ทำขึ้นขึ้นลงลง
นั่นมันผู้ใหญ่เฟย์แต่เฟย์ยังเด็กอยู่เข้าใจไหม
หนูจำท่าได้อยู
มัน่มีท่าอะไรบ้าง
ก็มีท่าขี่ม้าด้วย
ท่าม้าทำไง
ท่าม้าไง
อืม
ก็ควบม้า
แล้วมีท่าอะไรอีกมีแค่นี้เหรอ
แล้วก็มีท่า ที่หนูจะอยู่ข้างบน
ที่เฟย์อยู่ข้างบนท่าอึบ
หนูไม่รู้เรียกว่าท่าอะไร
หรอ แต่เฟย์ยังเด็กอยู่ไงเฟย์ยังทำไม่ได้
แล้วป้าจะว่าบ้าง
ถ้าป้ารู้อ่ะป้าด่าเข้าใจเปล่า
ป้าไม่รู้หรอก
ก็
ป้าจะรู้ได้ไง
ถ้าเฟย์ท้องป่องเมื่อไหร่อ่ะป้ารู้แน่นอน
โหครั้งเดียวจะท้องเลยเหรอ
ถ้ามัน
ครั้งเดียวหนูจะท้องป่องเลยเหรอ
ถ้า ถ้าน้ำเชื้อไอ้นี่ดีมันก็น่าท้องป่องอ่ะ
งั้นจะรู้ได้ไงน้ำเชื้อดีป่ะ
ไม่รู้อ่ะก็ต้องดูที่มันอ่ะ
เนอะหมายความว่าหนูต้องลองทำใช่ป่ะ
อืมใช่แต่ตอนนี้เฟยยังไม่บอกไงอายุเฟยยัง16อยู่เลยอะ รอโตกว่านี้หน่อยอ่ะ
แล้วสรุปจะให้ทำป่ะนี่
ถ้าเป็นพี่อ่ะ เฟยยังเด็กอยู่อ่ะ พี่ยังไม่อยากให้เฟยทำอ่ะ รอให้โตกว่านี้เปล่า ก็รอให้โตกว่านี้กันไงแล้วค่อยทำ อึดใจไว้ก่อน
โตพอที่จะกลืนได้แล้ว
ยังโตไม่เท่าควายกลืนยังไม่ได้ รอเท่าควายก่อนค่อยกลืนค่อยกลืนได้
ไม่ต้องพูดแล้วพี่ลูคัสกับพี่ฮุกกี้
อะ
ได้ทำกันบ่
ทำอะไรพี่เป็นน้องพี่เป็นพี่น้องกัน
ไม่จริงหนูเห็นงอนกันด้วยพี่น้องสเต็ปเหรอ
ไม่ก็พี่น้องไง
ใช่ไหม
ก็น้องมันน้อยใจที่แบบไม่มารับ
พี่น้องสเต็ปแน่เลย
ไม่ใช่ ไปขึ้นรถ
อย่าไปบอกป้านะว่ามาที่นี่
หืม
จะบอกเปล่า
ไม่ ไม่บอกไม่บอก
อย่าไปบอกไม่งั้นจะฟ้องคุกกี้ด้วย
ฟ้องว่าฟ้องเรื่อง
ก็จะบอกว่าพี่ลูคัสพาผู้หญิงมาบ้านไมเคิล
พี่พาใครมาก่อน
หนูจะแต่งเรื่องขึ้นมา
เว้ยเขาไม่เชื่อหรอกเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ว่าเขาเชื่อ
เขาไม่เชื่อหรอก
พี่คุกกี้หูเบา แป๊บเดียวก็โมโหแล้ว จริงไหม
ไม่จริง เฟยอย่ามั่ว
หนูไม่ได้มุ่ง
กี้อะเด็กน่ารักจะตายเขาไม่เชื่อใครง่ายหรอก
ใช่
จริง
แล้วแก๊งเราแยกย้ายจากบุญอยู่เหรอตอนนี้
ถูกต้อง
ฮะเอ้า
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่า
ไปไหนมาตั้งนาน
แล้วข้าวมา
หนูไปนั่งรถเล่นมา ทำยังไงก็ได้ให้เขาเป็นของหนูคนเดียว กินอยู่เหรอ
เคี้ยวอยู่
กินให้อร่อยกินให้อร่อย
เอาอะไรมากิน
กะเพรา
ผัดกะเพราอีกแล้ว
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You.